สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูอาหารที่ทำง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ Rung Tips จะทำผัดเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาหั่นเต้าหู้ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเต๋ากันก่อนค่ะ ก็จะใช้เต้าหู้ สองร้อย กรัมนะคะ ผักที่เราจะใช้ในการผัดเต้าหู้นะคะ ก็จะมีหอมใหญ่ค่ะ ก็จะใช้หอมใหญ่ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็ประมาณขนาดหัวเล็กๆค่ะ แตงกวา หนึ่งร้อย กรัมค่ะ พริกหวานนี่สีอะไรก็ได้นะคะ อีก หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ต้นหอมก็ซอยสั้นๆอีก สาม ต้นนะคะ ส่วนของพริกสดเนี่ยก็ใช้ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่น้อยค่ะ หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ กระเทียมสับเราก็จะใช้ สี่ถึงห้า กลีบค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็มาผัดกันเลยนะคะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันสำหรับทอดเต้าหู้นะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่เต้าหู้ลงทอดค่ะ ทอดเต้าหู้จนกระทั่งเหลืองทั่วกันนะคะ พอเต้าหู้เหลืองทั่วแล้วเราก็ตักออกพักไว้ก่อนค่ะ เทน้ำมันที่เหลือจากการทอดเต้าหู้ออกไปนะคะ เหลือไว้สำหรับผัดประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงผัดค่ะ ผัดจนกระทั่งหอมใหญ่เริ่มนิ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แตงกวา พริกสด แล้วก็พริกหวานลงผัดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ก็จะเติมน้ำลงไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ พอส่วนผสมเดือดนะคะ เราก็จะใส่เต้าหู้ลงผัดให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ ใช้แป้งข้าวโพดครึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่ในกระทะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟรับประทานกับข้าวสวยอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ